ทุกคนดูนะ แบบสนามบินเขาโคตรดีอะระบบอะไรเงี้ย ผมขอชื่นชมเลยนะ อยากบอกว่าตอนนี้ผมหิวมากเลยทุกคน ผมยังไม่ได้กินอะไรเลยตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ผมเจอ Family Mart ว่ะ นี่ทุกคนบีทาเก้นของไทยเลยอะ น่ากินมากเลยนะ บิสมิลลาห์ สนามบินกัวลาลัมเปอร์อะมันไม่ได้อยู่ในเมืองกัวลาลัมเปอร์นะ มันอยู่ชานเมืองไม่ด้วยซ้ำต้องขึ้นบันไดไปอ่ะ บันไดทางเลื่อนเนี่ย แล้วประเด็นคือผมพากระเป๋ามาเยอะมากเลย ทุกคนดูเมืองเขาเจริญมากเลยนะ ใน KL อ่ะ เป็นศูนย์กลางแบบเป็นตึกใหญ่เริ่มแล้วก็มีห้างเยอะมากเลยทุกคน และในที่สุดผมก็เดินทางมาถึงสนามบินมาเลเซียกัวลาลัมเปอร์แล้วทุกคนรู้สึกตื่นเต้นมากนะ ครั้งแรกในชีวิตของผมเลยนะ ที่มากัวลาลัมเปอร์ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะขนาดไหน คือประเทศเนี่ยเป็นประเทศมุสลิมนะทุกคน คือประชากรส่วนใหญ่ก็คือเป็นมุสลิมเลยอะถ้าเกิดว่าคุณบินมาจากประเทศไทย ผมอยากจะบอกว่าเราจะต้องกรอกฟอร์มอันนี้ด้วยอะ MDAC ก็คือ Malaysia Digital Arrival Card เวลาคนที่เข้ามาประเทศเขาจะต้องกรอกฟอร์มเพื่อใส่ข้อมูลที่เกี่ยวกับการเดินทางว่าคุณมาที่ไหน มาจากที่ไหน แล้วสถานีต่อไปคุณก็จะไปที่ไหน แล้วก็คุณจะพักที่ไหน อะไรประมาณนี้ไม่ได้เยอะ ตอนนี้ผมได้กระเป๋าแล้วนะ ผมผ่านตมมาแล้วตมผ่านง่ายมากทุกคน ก็คือเราเป็นคนไทยไงประเทศเพื่อนบ้านไม่ต้องใช้วีซ่าง่ายเลย คือผมอยากจะบอกว่าอันเนี้ย ข้างในเนี่ย ทั้งสองใบเนี่ยทุกคนมันไม่ใช่ของผมเลยนะ เป็นของเพื่อนคนหนึ่งที่มันอยู่กระบี่แล้วมันฝากเสื้อมาทุกคนเยอะมาก ประมาณเกือบ10 กิโลอ่ะ เป็นเสื้อใหญ่เลย ผมก็เลยต้องแบบแบกมา2เป้ อันนี้คือกระเป๋าคอมพิวเตอร์ผมแล็ปท็อปอันเนี้ยโอเค ผมว่าผมหิวแล้วเดี๋ยวผมไปหาอะไรกินดีกว่าทุกคนไม่ไหวแล้วว่ะหิวแล้วไปหาอะไรกินทุกคนไม่รู้เหมือนกันว่าจะออกยังไงแต่ว่า นี่ มันต้องไปอย่างนี้ Balai Ketiban มันต้องตรวจของด้วยครับ นี่แค่แบบห้องรับของใช่ไหมก็ยังต้องตรวจสินค้าอีกโอเคเดี๋ยวผมผ่านตม.ก่อนเขาน่าจะไม่ให้ถ่ายทุกคน โอเคเดี๋ยวเราไปกันนี่ โอเคทุกคนตอนนี้ผมออกมาข้างนอกแล้วนะประตูที่แบบจะไปขึ้นรถอ่ะแต่ว่าคือถ้าขึ้นแท็กซี่อ่ะเพื่อนผมบอกว่าประมาณ70ริงกิตผมไม่แน่ใจว่ากี่บาทเดี๋ยวผมจะโชว์ราคาให้แต่ว่าถ้าเกิดว่าขึ้นรถบัสอ่ะมันแค่แบบ30ริงกิตเองทุกคนเราไปขึ้นรถบัสดีกว่าเพราะว่ายังมีเวลาเยอะเลยอ่ะไม่ได้รีบ นี่ผมจะบอกให้ว่า สนามบินในมาเลเซียทุกคนกัวลาลัมเปอร์มันไฮเทคมากเลยนะทุกคนดูนะแบบสนามบินเขาโคตรดีอะระบบอะไรเงี้ยผมขอชื่นชมเลยนะในเรื่องของ Immigration ตม.ทุกคนคือตอนแรกอะ Immigration มีอยู่แค่2คนไงแบบแถวมันอยู่แค่แถวเดียวแต่ว่า ทำไปทำมาแบบเวลามีผู้โดยสารออกมาเยอะๆไงทุกคนตม.ก็เพิ่มมาเพิ่มมากลายเป็นแบบ เป็น10กว่าช่องอะแล้วก็แบบทำให้มันเร็วขึ้นอะทำให้ผมแบบไม่ได้เสียเวลาเยอะ แต่อย่าลืมทุกคนตอนนี้เข้าตม.ก็คือกรอกฟอร์มอันนั้นก่อน ดีๆทางนี้ ทางไหนอะขึ้นมันต้องเข้าป้ายไหนวะ Bus dan taxi bus dan taxi อ๋อ อันนี้ทุกคน 5 minute เดินตรงไป layer 1 layer 2 เดี๋ยวเราจะไปตรงนั้นทุกคนรถขึ้นรถบัสแล้วก็แท็กซี่ อยากบอกว่าตอนนี้ผมหิวมากเลยทุกคน ผมยังไม่ได้กินอะไรเลยตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว หิวมากจริงๆ เฮ้ยเฮ้ยมันลงเร็ว ลงเร็ว มันลงเร็ว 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 มันลง ทำไงเนี่ยโอ้ยเราวิ่งด้วยโอ้ย Food Arcade น่ากินอยู่นะ หรือว่าเรากินในนี้ดีเลยอะจริงๆในนี้ก็มีร้านอาหารเยอะมากเลยนะทุกคน โห ร้านอาหาร Hometown ในน่าน Coffee โหเป็น ร้านอาหารเยอะว่ะ แล้วผมจะเลือกกินไงวะเนี่ย เอางี้เดี๋ยวขอเป็นร้านอาหารที่แบบ กินรองท้องได้ก่อนอะแค่แบบช่วยดับหิวไว้ก่อนอะแค่นั้นพอผมอินชาอัลลอฮ์ You are now at level 2 เดี๋ยวไปดูร้านนี้ก่อนก็ได้หุย Local Delight มันเป็นกับข้าวอะไรวะ แต่ว่าราคาเริ่มต้นที่ 17 ริงกิตทุกคน ราคาหุยเป็นข้าวหมกผมอยากลองมากเลยวะ แล้วมัน 16 ริงกิตอยู่ เอาเป็นว่าเราไปรอข้างนอกดีกว่า น่าจะไม่ถึงเท่าราคาเท่านี้ทุกคน อินชาอัลลอฮ์ แต่ว่าอีกนิดเดียวละใกล้ละเฮ้ย ทุกคนผมเจอ Family Mart ว่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้างทุกคนใน Family Mart ผมไม่ นี่แบรนด์ไทยเลยนะครับเนี่ย เฮ้ย ขนมปังอะไรก็ของไทยวะเนี่ย เดี๋ยวไปดู บีทาเก้น นี่ทุกคนบีทาเก้นของไทยเลยอ่ะ อุ้ย นมไทย ร้านไทยในมาเลเซียเลยทุกคน เฮ้ย สลัดก็มี ทุกคน เรากินอะไรดีวะ Spicy Tuna Mayo Sandwich ทุกคน มันเป็น mayo เอ้ย ไม่ใช่ เขาเรียกว่าทูน่าราดมายองเนส หรือว่าอันนี้ดีวะ ชีส slice ชีส คือมีฮาลาลหมดเลยอ่ะ ดูนะ อันนี้มุสลิมทานได้ เป็นประเทศมุสลิมที่แบบมีฮาลาลครบเลยอ่ะ ชัดเจนมากเลยประเทศนี้ โมจิ โมจิก็มีว่ะ เฮ้ยเฟี้ยว เค้กอะไรครบหมดเลยอ่ะ งั้นเป็นว่า เอ้ย อันนี้ข้าว อยากกินข้าวทุกคน กินข้าวดีกว่า ข้าวราดเนื้อ มาชาอัลลอฮ์ นี่ทุกคน น่ากินมากเลยนะ ข้าวราดเนื้อ โอเค เดี๋ยวผมกินข้าวก่อน งั้นขอเลือกเป็น ข้าวอะไรดีวะ เราได้อาหารแบบนี้มานะ ใช่ไหม แล้วเดี๋ยวจะต้องเอาไป อุ่นเอง ที่เนี่ยคือเขาไม่ได้อุ่นให้นะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าต้องทำไง เขาบอกว่าให้มาเปิดในไมโครเวฟเนี่ย ไมโครเวฟเขาบอกว่าให้กดเลข3ทุกคน โอเค3แล้วปุ๊บทำงานเลย1นาที นี่อยากจะบอกระหว่างที่รอ1นาที ทุกคน มันมีแบรนด์ไทยหมดเลยนะ ก็คือของไทยเลยอะทุกคนแบบ คือเหมือนเซเว่นในไทยอันนี้ก็คือ Family ผมไม่แน่ใจว่า Family มาจากประเทศไหน แต่ว่าเนี่ยใน มาเลเซียทุกคน Family มีอาหารไทยเยอะมาก อาหารไทยแบบคืออาหารไทยล้วนๆกับ ทั้งหมดอะโอเค ทุกคนตอนนี้ผมได้มาแล้วนะ มันเป็นข้าวแบบ ข้าวใส่ซอสใส่เนื้ออะไรเงี้ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคือข้าวอะไรแต่ว่า หอมมากเลยหอมจริงทุกคนหอมจริงๆแบบ หรือว่าผมไม่ได้กลิ่นนี้มานานแล้วว่าผมอยู่ในอินเดียทุกคนแบบกลิ่นหายไปเลยได้แต่กลิ่นมาซาล่าในแต่ละวัน แล้วก็อันนี้ขอลองอันนี้เป็นข้าวแบบ ข้าวที่แบบสำเร็จรูปอะไม่รู้ว่ามันจะอร่อยสักแค่ไหนลองดูนะข้าวสำเร็จรูปครั้งแรกในมาเลเซียบิสมิลลาห์ อร่อยว่ะเป็นคล้ายๆกับข้าวต้มยำ อร่อยมาก มันคล้ายๆกับข้าว คลุกน้ำต้มยำทุกคนแล้วก็ใส่ปลากรอบ ใส่ไก่ ใส่ปูเล็กๆอะเนื้อปูหรือเปล่า อร่อยมากกล่องละเท่าไหร่นะ กล่องละผมไม่แน่ใจว่ากล่องละ15ริงกิตหรือเปล่า10กว่าริงกิตนี่แหละ อร่อยมากเลย เอา คือถ้ากล่องนั้นอย่างเดียวไม่ไหวทุกคน ต้องมีตัวช่วยผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นปลาอะไรทุกคนแต่ว่ามันแค่ประมาณไม่ถึง10ริงกิตอ่ะ ลองดูแล้วกันว่าอร่อยไหม อันนี้มันของไทยหรือว่าอะไรวะ มันแกะไงมันแกะยังไงวะ คือ เขามีสูตรการแกะหรือเปล่าทุกคน มันคือข้าวห่อไอ้นี่เอง ข้าวห่อสาหร่าย อ๋อมันมีที่แกะทุกคนแต่ผมแกะผิดแล้ว ไม่รู้กินละ หนึ่งสองสามเป็น ผมไม่รู้เหมือนกันว่าชื่ออะไรเป็นข้าวห่อสาหร่ายครั้งแรกในมาเลเซียทุกคนบิสมิลลาห์ ข้าวทั่วไปแล้วปลาอร่อยนะอร่อยมากเลย
A few moments later.
คนเหมือนผมต้องลงมาชั้นล่างเลยนะแบบเขาเรียกว่าชั้นล่างสุดเลยอ่ะทุกคนเพื่อที่จะมารอขึ้นบัส มันก็คือ transportation hub เดี๋ยวเราไปขึ้นบัสก่อนทุกคนซื้อตั๋วรถบัสทุกคน มันจ่ายไงผมซื้อไม่เป็นว่ะ มันต้องมีบัตรด้วยแต่เราไม่มีบัตรมันเป็นตู้กดออนไลน์อ่ะ ในมันถึง KL Central แต่เรามันจ่ายด้วยบัตร Google Pay ไม่มี Google Pay เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราซื้อที่เคาน์เตอร์ดูแล้วกัน Go to KL Center ฮะ one person นี่ผมได้ตั๋วรถบัสมาแล้วนะ ก็คือผมซื้อด้วยกับบัตรไอเนี่ย ถ้าเกิดว่าซื้อกับเงินสดเราจะต้องเสียประมาณ 20 ริงกิตทุกคน เดี๋ยวผมขึ้นราคาให้ แต่ว่าซื้อกับบัตรไอเนี่ย ผมเสียแค่ 16 ริงกิต มันถูกไปประมาณ 4 ริงกิตก็ประมาณเกือบ 50 บาทอยู่นะ เดี๋ยวเราไปขึ้นรถบัสกันนะ มันอยู่ที่ A6 ทุกคน รถบัสผม A6 75 ใช่คันนี้หรือเปล่าทุกคน นี่ โอเค เขาบอกว่ารถนี้ทุกคน เดี๋ยวเราวางกระเป๋ากันก่อน โอเค เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นบัสกัน เดี๋ยวไปดูที่นั่งกัน ข้างในบัส ที่นั่งผมเลขเท่าไหร่นะ Seat number 19 เป็นเช้าที่กระทันหันมากนะ ขึ้นรถบัสมาปุ๊บรถบัสไปเลยอ่ะ ไม่ทันจอดเลย ยังแบบใส่กระเป๋าปุ๊บไปเลยอินชาอัลลอฮ์เฟี้ยวว่ะ นี่ให้ดูบรรยากาศก่อนนะ ขึ้นรถบัสมาแล้ว นี่ทุกคนหุยสนามบินเขาดูสะอาดมากเลยนะ ดูแบบโคตรดีเมืองเขาอ่ะนี่ คือเอาจริงๆนะ ถ้าได้ดูใน map อ่ะ สนามบินกัวลาลัมเปอร์อ่ะ มันไม่ได้อยู่ในเมืองกัวลาลัมเปอร์นะ มันอยู่ชานเมืองไปด้วยซ้ำทุกคน มันต้องนั่งรถไปไกลมากเลยอ่ะ เนี่ยเพราะเหตุไรเราต้องขึ้นรถบัสประมาณ 2-3 ชั่วโมงอยู่อะคืออยากจะบอกว่าจริงๆวันนี้เป็นช่วงรอมฎอนทุกคน แต่ว่า flight ผมอ่ะมันลงประมาณ5โมงเช้าแล้ว แล้วลง5โมงเช้าแล้วผมก็แบบไม่ทันกินซาฮูรแล้วแบบคอแห้งหิวมาก ผมก็เลยตัดสินใจที่ว่าไม่ถือศีลอดในวันนี้ เพราะว่าการถือศีลอดมันมีข้ออนุโลมที่บอกว่าสำหรับผู้ที่เดินทางจะอนุญาตให้ละเว้นการถือศีลอดได้ แต่ถ้าว่าต้องไปถือชดเชยหมายถึงวันนี้ไม่ถือ อาจจะเป็นหลังช่วงรอมฎอนหรือว่าหลังเดือนที่เขาถือกันเนี่ย เราจะต้องถือชดเชย ขาดกี่วันเราก็ต้องชดเชยจำนวนเท่านั้นทุกคน เป็นความยืดหยุ่นของอัลอิสลามที่มีให้กับอุมมะฮ์ของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทุกคน โอเค ทุกคนตอนนี้ผมมาถึงที่ KL Center แล้วนะแบบโหตะกี้หลับไปแบบโคตรมึนเลยอ่ะ เพื่อนผมว่ามาถึง KL Center แล้วเดี๋ยวให้เรียก Grab มันเรียก Grab ยังไงไม่รู้เหมือนกัน เนี่ยผมอยู่ตรงนี้แล้วทุกคน มาถึงที่นี่แล้ว ผมถามกะเขาว่าจอง Grab ยังไง กะคนเนี้ยเขาบอกว่าต้องขึ้นบันไดไปอ่ะ บันไดทางเลื่อนเนี่ย แล้วประเด็นคือผมพากระเป๋ามาเยอะมากเลย แล้วผมจะไปยังไงก่อนเนี่ย เนี่ยกระเป๋าผมจะต้องไปยังไงเนี่ยอัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์ นี่ทุกคนมันจะขึ้นบันไดอย่างเดียวเลยไง มันผมว่าน่าจะมีทางอื่นอ่ะมันมีลิฟต์ด้วยว่ะ โอเค กะคนนั้นบอกตะกี้ว่ามันมีแค่ทางเดียวนี่ผมเกือบลากกระเป๋าขึ้นข้างบนแล้วนะถ้าไม่เดินมาดูฝั่งนี้ นี่ไง ทางที่กะคนนั้นบอกตะกี้โอ้ยมันมีสตาร์บัคด้วยว่ะ มีสตาร์บัคมาชาอัลลอฮ์ ตึกเขาดูไฮเทคมากเลยนะเหมือน แบงคอกบ้านเราเหมือนกรุงเทพเลยทุกคน เฟี้ยว ทุกคนดูเมืองเขาเจริญมากเลยนะใน KL อ่ะเป็นศูนย์กลางแบบเป็นตึกใหญ่เบิ่มแล้วก็มีห้างเยอะมากเลยทุกคน VSSM เป็นห้างพลาซ่าอะไรเนี่ย พลาซ่าเซ็นทรัลว้าว แล้วผมต้องเรียกรถยังไงเนี่ยเอาเป็นว่า ไม่รู้แหละกดเลยแล้วกันผมกดจองไปแล้วนะกับแอป Grab ทุกคน เนี่ยไม่รู้ว่ามันเดี๋ยวเขาอุ้ย ไม่ขับมาโคตรเร็วเลยวะขับมาเร็วมากเลยเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันว่า ตรงไหนแล้วทุกคน นี่ผมอยู่ตรงนี้แน่เลย ผมจะเจอเขายังไงเนี่ยไหนวะในรถแก๊ปผมวะเขาบอกว่าเขาถึงแล้วทุกคนเดี๋ยวผมไปหาก่อน maintenance ไหนวะทุกคนเดี๋ยวผมให้พี่เขาช่วยหาให้ <laughs> ว่าคนขับผมอยู่ไหน ผมไม่รู้เลยอ่ะเนี่ยงงมากเลยจริงเอาเป็นว่าเดี๋ยวให้พี่เขาช่วยหาให้ก่อนแล้วกันผมหาไม่ถูกแล้ว ทุกคนในที่สุดเนี่ย ผมก็ได้แท็กซี่แล้วเป็นพี่ขับแท็กซี่เขาดีนะเขาขับมาหาเหมือนตะกี้ พี่ผู้หญิงคนนั้นนี่ผู้หญิงคนนั้นเขากด location ให้ผิดก็เลยกลายเป็นว่าเขางงว่าต้องไปรับตรงไหนแต่ ผมให้เหมือน คนแถวพื้นที่อ่ะเขาบอกว่าอยู่ตรงนี้เขาก็มารับเลย ทำดีแล้วมากเดี๋ยวเราไปที่พักกันก่อนเนี่ยผมขอไปพักก่อน ตอนนี้เริ่มหมดแรงแล้ววะ ไม่ไหวแล้ว เข้ามาในที่พักทุกคน ว้าว ตึกอย่างหรูเลยนะที่พักใน KL Center ทุกคน นี่เดี๋ยว พี่เขาจะขับรถพาเข้าไปก่อนเข้ามาก็ต้องผ่านยามทุกคนผ่านยากเหมือนกันนะยามกว่าเขาจะให้เข้ามาต้องแบบกรอกข้อมูลอะไรหลายอย่างโอ้โหโคตรหรูเลยนะที่นี่หรูมากเลยคนดูตึกเขานะ เหมือนคล้ายๆกับคอนโดแถวสุขุมวิทแถวบางนาเลย โคตรดีอ่ะ ตอนนี้ผมมาถึงตึกของบังเขาแล้ว เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูทีหลังว่ามันยังไง ผมก็เข้าไปเก็บของอาบน้ำทุกอย่างก่อนแบบ เคลียร์ร่างกายผมก่อน เพราะว่าผมเพลียมากตั้งแต่เมื่อคืนน่ะขึ้น flight มาจากลักเนาทุกคน เดี๋ยวไปขึ้นรถบัสนะเดี๋ยวไปหาที่แก้บนกันทุกคน ผมจัด ละหมาดอะไรเสร็จมาแล้ว โอเค ขึ้นรถบัส ไปดูกันวิ ที่นั่งแบบสบายมากเลย แอร์เย็นฉ่ำนะขี่รถบัสเขาแอร์เย็นฉ่ำว่าโคตรดีเลย นี่ เดี๋ยวเราจะขึ้นรถบัสนี้ไปลง MRT ทุกคน รถไฟฟ้า ผมว่าระบบคมนาคมที่นี่เขาดีอยู่นะ ดีมากเลยนะแบบ เหมือนรถบัสก็แบบโคตรจะดีแล้วก็perfect ด้วย ตอบโจทย์มันเป็นรถบัสคล้ายๆกับ ไฟฟ้าหรือเปล่า ใช่ทุกคนมันคือรถบัสไฟฟ้านะ ซึ่งที่ไทยอ่ะยังเป็นรถบัสสีแดงอ่ะ รถบัสที่พ่นควันพ่นไฟเหมือนกับอย่างกับมังกรนะทุกคน เออแต่นี่มาเลเซียเขาใช้รถบัสไฟฟ้าหมดแล้วอ่ะ อ้าวมีรถบัสฟรีด้วยไง ไม่ต้องจ่ายตังค์ เฮ้ย ดูบรรยากาศแบบ หุยผมว่าเมืองเขาน่าอยู่มากเลยทุกคน นี่ผมอยู่ใน KL ในกัวลาลัมเปอร์อยู่นะ สภาพการจราจรก็ดีอ่ะ คือรถไม่ได้ติดมากอ่ะแต่ฝั่งนู้นรถมันติดไฟแดงไง มันติดนิดนึง แต่ไม่ได้ติดเยอะ เดี๋ยวผมอยู่ที่นี่นะทุกคน เดี๋ยวจะเข้าไปมาลูรี สถานีรถไฟฟ้า เมืองเขาโคตรดีว่ะทุกคน แบบใหม่เอี่ยมเลยทุกอย่าง perfect เลยอ่ะทุกคน เข้ากันเลย ครั้งแรกนะ ผมไม่เคยขึ้นนะ รถไฟ MRT ในกัวลาลัมเปอร์ เฮ้ยบัง ไหนบังเขาหายไปไหนล่ะ รถไฟมาพอดีเลย ไป นี่ รถไฟอย่างดีเลยว่ะ ทุกคนบรรยากาศในรถไฟเนี่ย เดี๋ยวเราจะขึ้นจากสถานีสเกีย มาลูรี เราไปลงสถานี แล้วก็สถานีหน้านี่แหละ คุยรถไฟเขาแบบดีอยู่นะ เอาจริง ๆ นะ เหมือนจะดีกว่าอินเดียอีกทุกคน รถไฟเขาแบบดูแบบไฮเทคเลยอ่ะ เฟี้ยว เป็นเพราะสีฟ้าด้วยหรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่าสีฟ้าเนี่ย ผมชอบสีฟ้านะเอาจริงๆแล้วที่เนี่ยมันเป็นสีขาวเทาผสมสีฟ้าแล้วมันดูแบบ ดูสวยมากเลยอะดูแบบ high class ไปเลยอะ เฟี้ยว ผมหนึ่งขึ้นแค่สองสถานีเนี่ยถึงแล้วโอเค ต้องไปต่อหลายสาย อันนี้สายสีเหลืองไงวะ แพลตฟอร์ม4แพลตฟอร์ม2มันก็มีหลายสายเนี่ยมันไปเปลี่ยนสายสีเขียว สายสีม่วงอะไรเงี้ย สายสีเหลือง อันนี้หรือเปล่า เราก็ต้องมาขึ้นรถไฟไปต่อที่ตุนราซา ตุนราซา Exchange เฮ้ย สีฟ้าอีกแล้วครับผมอ๋อ ไฟเฟียว นี่บังเขาบังเดี๋ยวเราจะไปแก้บทที่ไหนนะ ชื่อที่
ร้านคนไทย
อ๋อเป็นร้านอาหารไทยฟู้ดเลย
ร้านอาหารไทยใช่
ใช่เดี๋ยวบังเขาจะไปพาไปกินร้านอาหารคนไทยทุกคนบังเขาชื่อฟาวซี
ใช่
เป็นคนที่แบบทำงานมาเลเซียอยู่มาสักพักแล้วอ่ะ เคยอยู่อินเดียเหมือนกันบางเขาเคยอยู่อินเดียมาแต่ก่อนคือถ้าคน
อยู่อินเดียมาปีหนึ่ง
ทำไมงงผมงงทำไมคนอินเดียชอบมาทำงานในมาเลอ่ะ แบบคนที่จบอินเดียมาส่วนใหญ่เลยนะ
ใช่เขาทำงานไอทีมั้ง เขามาทำงานไอทีส่วนใหญ่ไอทีเป็นศูนย์กลางด้านไอที
มาทำงานไอที ศูนย์กลางด้านไอทีในมาเล
ใช่
คือเหมือนผมมีรุ่นพี่หลายคนมากเลยนะที่เขาจะมาทำงานในปีนังในกัวลาลัมเปอร์อะไรเงี้ย เคยได้ยินอยู่เพื่อนผมด้วยอยู่ปีนังอะไรหลายคนเลยรถไฟอันเนี้ยมันไม่ได้มีคนขับนะ feel เหมือนผมขับรถไฟอยู่เลยเนี่ยเฮ้ย เนี่ย เหมือน feel เหมือนผมกำลังขับรถไฟอยู่เลยเนี่ยจอดรับคนก่อน ผมเหยียบเบรกแล้วนะนี่ผมเหยียบเบรกแล้วนะทุกคนเฮ้ยเบรกก่อนเบรกจะเบรกไหมเนี่ย มาชาอัลลอฮ์โอเคเบรกแล้วเฟี้ยวว่ะ รถไฟที่นี่
A few moments later.
มาที่เนี่ยในดาโตกรามาทุกคนแล้วเหมือนจะเจอตลาดอะ ตลาดรอมฎอนหรือเปล่าเนี่ยคุย เฮ้ยเฟี้ยวว่ะ ทุกคน นี่ตลาดรอมฎอนใน มาเลเซียทุกคน <laughs> โอเคโอเคว้าว มีข้าวไก่ด้วยมีข้าวปลา นี่ โอ้ยอาหารน่ากินอยู่นะลูกชิ้นทอด เฮ้ยบ้าง แล้วก็นี่เป็นน้ำ แบบโหน้ำคอแห้งเลยผมคอแห้งมากเลยอยากกินน้ำทุกคนเดี๋ยวยังไม่ถึงเวลานะยังไม่ถึงเวลาแล้วศีลอดเดี๋ยวเราไปดูก่อนไปดูเรื่อยๆ โอ้ย ผมกินเยอะมาก เบ้นี่อะไรนี่เบ้ไก่ทอดเหรอ ว้าว อันนี้ลูกชิ้นทอด
มันคือจำปาดะทอดไม่ใช่
อ๋อจำปาดะ มันคือจำปาดะทอดทุกคนมันไม่ใช่ลูกชิ้นอุ้ยมันดูน่ากินมากเลยนะนี่ทุกคนแล้วของหวานในมาเลทุกคนเป็นขนมแบบ ขนมอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยขนมดอก ขนมผักอะไรเงี้ยเป็นขนมแบบแป้งอ่ะ นี่ขนมเปียกปูนหรือเปล่าใช่ไหมทุกคนผมอยากหาบัวลอยแต่ว่าบัวลอยมันไม่มีอะครับ อันไหนคือบัวลอยไหน อันนี้ก็ พุดดิ้งหรือเปล่าไป
อืมใช่
พุดดิ้ง ข้าวโพดอะไรเงี้ยเฮ้ยแต่ว่ามันไม่มีบัวลอย เราลองสักอันไหมอันไหนอร่อยสุดแบบนี้
เดี๋ยวเราเข้ามาซื้อได้ไหมเพราะว่าเรายังไม่ไปเราเดี๋ยวค่อยกิน
อ๋อได้ โอเคครับ นี่ของหวาน ฮัมดุลิลละห์ทุกคนตอนนี้การเดินทางของผมมาถึงที่กัวลาลัมเปอร์แล้ว เป็น 24 ชั่วโมงแรกที่ผมรู้สึกว่า คือมันเปิดโลกนะ เพราะว่าเนี่ยผมอยู่ในประเทศมุสลิมที่แบบก็คือเจอคนมุสลิม เจอคนที่ไหนก็แบบเขาจะให้สลามกันแบบเป็นเรื่องปกติเลย เพราะว่าปกติผมอยู่ที่ไทยแบบ ในกรุงเทพอะไรเงี้ยมันจะหายากไงในนครศรีก็พอจะมีบ้างแหละแต่ว่าแบบในฝั่งนู้นมันจะหายากอยู่สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจากลาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน แต่ อย่าลืมทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง TheFastBhai หน่อยเป็นกำลังใจในการทำคลิป ดีๆ แบบนี้เป็นการทำคลิปที่แบบ คือผจญภัยแบบนี้ต่อๆไป เดี๋ยวไปดูกันว่าคลิปต่อไปในมาเลเซียของผมเนี่ยจะเป็นยังไง ผมจะไปผจญภัยส่วนไหนทุกคนมาคอยดูกัน ผมว่ามันน่าจะมีอะไรให้ตื่นเต้นอีกหลายอย่างเลยอะ
ที่เนี่ยสามารถรับผู้คนที่เข้ามาละหมาดหรือว่าเข้ามาสวดมนต์หมายถึงว่ามาทำพิธีเกี่ยวกับศาสนาอิสลามนี่แหละได้ประมาณ 15,000 คนทุกคน
ที่เนี่ยทุกคนเราสามารถถ่ายรูปได้อย่างอิสรภาพวิดีโอทุกพื้นที่เลย เนี่ยเราเข้าไปตรงไหนก็ได้เลย อินชาอัลลอฮ์ อลังการมากนะ